ยินดีต้อนรับกลับสู่ Luxury Atto ช่องที่เรานำเสนอรถยนต์สุดหรูและน่าตื่นเต้นที่กำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตขององค์การขับขี่ และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถรุ่นพิเศษจริง ๆ นั่นคือ Toyota Hardtop 2026 รถที่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความคลาสสิก สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่อาจจะนิยามความหมายใหม่ของ Hardtop สมัยใหม่ได้อย่างแท้จริง เพียงแค่แรกเห็นการออกแบบก็ดึงดูดสายตาด้วยสัดส่วนที่ดูกว้างและเตี้ย ให้ความรู้สึกทรงพลังและสง่างาม ฝากระโปรงหน้าที่ยาวและมีเส้นสายที่คมชัด ไหลลื่นไปจนถึงหลังคาที่เรียบเนียนแบบไร้เสา ซึ่งสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของฮาร์ดท็อปดั้งเดิม ขณะที่ไฟหน้าเลดแบบปรับอัตโนมัติที่เพรียวบางและกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่เพื่อแอโรไดนามิกที่ดีขึ้น ทำให้รถคันนี้ดูทั้งดุดันและล้ำสมัย มือจับประตูแบบฝังเรียบล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว และเส้นสายด้านข้างที่เฉียบคมทำให้ดูเหมือนรถกำลังเคลื่อนที่แม้จะจอดอยู่ ส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยแถบไฟเลดแบบเต็มความกว้าง และกันชนหลังที่มีดีไซน์เฉียบขาด ทำให้ Toyota Hardtop 2026 มีเอกลักษณ์ที่จดจำได้ทันทีทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกได้ถึงความหรูหราและความก้าวหน้าที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว เบาะหนังคุณภาพสูงแผงประตูหุ้มอัลกันตาราและวัสดุอลูมิเนียมขัดมันทำให้ห้องโดยสารดูพรีเมียมและให้สัมผัสที่เหนือระดับ หน้าจอ Smart Connect Pro ขนาด 14 นิ้วเป็นศูนย์กลางของระบบมันรวมฟังก์ชันนำทางความบันเทิงและการควบคุมรถเข้าไว้ในอินเทอร์เฟซเดียว ขณะที่หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12 นิ้วสามารถปรับแต่งให้แสดงผลได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสมรรถนะการใช้พลังงาน หรือการแสดงผลแบบอนาล็อกคลาสสิก ผู้ช่วย AI อัจฉริยะสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับ ขับเคลื่อนด้วยเสียงธรรมชาติ และปรับการตั้งค่าให้ตรงใจคุณไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิเพลง หรือแม้กระทั่งแนะนำเส้นทางที่เหมาะสมที่สุด ระบบเสียง JBL 16 ลำโพง ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเสมือนอยู่ในคอนเสิร์ต และหลังคากระจกพาโนรามาที่กว้างตลอดทั้งคันช่วยเพิ่มความรู้สึกโปร่งสบายภายในห้องโดยสาร ด้านสมรรถนะโตโยต้าจัดมาให้ถึง 3 ตัวเลือกเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 2.4 ลิตร ให้กำลัง 280 แรงม้าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแรงและประหยัดเชื้อเพลิง รุ่นไฮบริดเทอร์โบ 350 แรงม้า ผสมผสานพลังงานไฟฟ้าเข้ากับเครื่องยนต์เพื่อแรงบิดที่ตอบสนองทันทีและการปล่อยมลพิษที่ต่ำลง และรุ่นไฮไลท์คือรุ่นไฟฟ้าล้วนมอเตอร์คู่ให้กำลังกว่า 450 แรงม้าทำ0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาไม่ถึง 4 วินาทีพร้อมระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 420 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้งและสามารถชาร์จเร็วถึง 80%ในเวลาเพียง 20 นาทีระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติทำให้ขับสบายบนถนนขรุขระและมั่นใจเมื่อเข้าโค้ง ระบบพวงมาลัยให้ความแม่นยำสูงและโหมดการขับ 4 แบบ Eco Comfort Sport และ Performance บวก ให้ผู้ขับเลือกประสบการณ์ตามสไตล์ของตัวเอง ด้านความปลอดภัย Toyota ยกระดับด้วย Toyota Safety Sense 4.0 ที่มาพร้อมระบบช่วยหลีกเลี่ยงการชนล่วงหน้า ระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถตัดหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนแม้ในทางโค้ง และระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนทางหลวง กล้องรอบคัน 360 องศาแบบ 3D ช่วยให้การจอดและการขับในเมืองง่ายขึ้น และจอ Head Up Display แบบ AR แสดงข้อมูลนำทางและการแจ้งเตือนความปลอดภัยโดยตรงบนกระจกหน้า นอกจากนี้การอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA ยังช่วยให้รถคันนี้พัฒนาต่อไปได้แม้หลังจากซื้อไปแล้ว แม้จะเป็นรถสปอร์ตที่มีดีไซน์ปราดเปรียว แต่ Toyota Hardtop 2026 ก็ยังให้ความสะดวกสบายสำหรับทุกคน เบาะหลังมีพื้นที่กว้างสำหรับผู้โดยสาร และพื้นที่เก็บสัมภาระก็เหลือเฟือ โดยรุ่นไฟฟ้ามีช่องเก็บของด้านหน้าเพิ่มเข้ามาด้วย ระบบปรับอากาศ 3 โซนที่ชาร์จไร้สายสำหรับทุกแถวและพอร์ต USB-C รอบคันรวมถึง Wi-Fi ในรถทำให้ทุกการเดินทางสะดวกและทันสมัย Toyota Hardtop 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์แต่มันคือประสบการณ์มันเคารพในประวัติศาสตร์ของ Hardtop ดั้งเดิม แต่ก็ยกระดับไปอีกขั้นด้วยนวัตกรรมที่ตอบโจทย์อนาคต มันเหมาะสำหรับคนที่รักการขับขี่ คนที่ชื่นชอบเทคโนโลยี และคนที่ต้องการความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความหรูหราและความยั่งยืน แล้วคุณล่ะคิดว่า Toyota Hardtop 2026 รุ่นนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ คุณจะเลือกเครื่องยนต์เทอร์โบไฮบริดหรือไฟฟ้าล้วน แสดงความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม Luxury Atto สำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถหรูและเทคโนโลยีสุดล้ำ นี่คือการรีวิวเต็มรูปแบบของ Toyota Hardtop 2026 รถที่ไม่ได้พาเราแค่จากจุด A ไป B แต่มันทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ